กาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกอกิตเกษตรบ้านนามาแล้วครับผม ครับมื้อนี้กะสิมาบอก พี่น้องว่ามีหญ้าจำหน่ายแล้วเด้อครับ นะครับบางคนก็ว่าไสคือบ่เห็นลงคลิปหญ้าจักเทื่อนะครับ อันหญ้านั่นก็ขายอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็มีหลายพิเศษนะครับก็อยากให้พี่น้องได้เอาไปปลูกให้งัวให้ควายนะครับผมสนใจท่อนพันธุ์เอาไปปลูกได้นะครับผม ไอ้มารับที่นาสวนนะครับกิโลละ5 บาทนะครับผมแต่ว่าขันแบบทรงมันจะเป็นแบบกระสอบนะครับจะบรรจุได้อยู่ประมาณ12กิโลต่อสอบนะครับสอบหนึ่ง370 บาทนะครับรวมส่งเรียบร้อยนะครับเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านนะครับผม ครับนี่ก็เป็นแปลงหญ้านะครับที่พร้อมจะจำหน่ายในวันเสาร์นี้นะครับผมจะตัดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ผมทำงานอยู่นะครับผม เหตุงานหลายอย่างนะครับที่บ่ได้ลงคลิปนึงแล้วก็ทำงานประจำนั่นนะครับผม ก็สิได้ลงไว้ โดนๆครับเทื่อจึงได้ลงนะครับผม หญ้างามมากเลยครับ สนใจเอาไปปลูกให้งัวให้ควายได้นะครับผมโตเร็วนะครับ10 กว่ามื้อก็สามารถ ให้งัวให้ควายได้นะครับตัวนี้แห้งงามแห้งครับผม ตัวนี้จะเป็นหญ้านายนะครับหญ้านายหรือหญ้าซิกแนลแล้วแต่ผู้สิเอิ้นนะครับผม มันจะคล้ายๆกันนะครับผม อันมันโตเร็วกว่าแพงโกล่านะครับแพงโกล่านานี่นะครับหนาหนาวแล้วมันจะชะงักแต่ว่าตัวนี้บ่ชะงักนะครับขอให้มีน้ำขอให้ดินซุ่มนิดนึงนะครับผม เปิดแต่ว่าตอนแรกๆอ่ะการปลูกก็จะ ให้น้ำหลายเติบแน่นะครับให้มันติดแล้วคันติดแล้วก็จะติดเลยนะครับผม ต้องเบิ่งช่วงแรกๆนะครับ หญ้าตัวนี้เป็นหญ้าที่โอเคที่สุดนะครับตอบโจทย์สำหรับอันการให้งัวกินหญ้าสดนะครับ ซ้ำนี่ก็ล่างพอดีตัดนะครับผม ตัดให้งัวให้ควายหรือเอาไปอันเห็ดทอนพันธุ์ได้เลยนะครับผม งามแห้งครับ กะจักสิบรรยายยังไงนะครับมันงาม นะครับ ออเดอร์ก็มาเรื่อยๆแล้วนะครับผม คืออาทิตย์นี้ก็ประมาณตันหนึ่งนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ งามครับผมสนใจกับเบอร์โทรนะครับ อันเดี๋ยวจะลงไว้ในคลิปให้นะครับผม หรือทักเฟซไอ้กิติเชษฐ์สามิลาก็ได้นะครับเดี๋ยวอันแปะลิงก์อันข้อความไว้นะครับไลน์ก็มีนะครับผมเดี๋ยวเอาลงไว้ให้นะครับผม สนใจยังไงก็สั่งกันได้เลยนะครับผม นะครับพร้อมตัดนะครับแปลงนี้นะครับ พร้อมตัดแล้วนะครับ แปลงตัวนี้ตัดไปบางอาทิตย์ก่อนนะครับนี่นะครับกัดหญ้าแล้วครับนี่ อาทิตย์เดียวหญ้าได้คืบนึงแล้วนะครับถือว่า ตอบโจทย์มากครับ นะครับขอให้ดินซุ่มดินซุ่มประมาณใด นี่ครับประมาณนี้นะครับ เพราะแต่มันซุ่มนะครับคำว่าซุ่มนะครับบ่แม่นแฉะนะครับแฉะก็จะมีน้ำนะครับผมซุ่มก็จะประมาณนี้นะครับ ซุ่มๆนะครับ มันก็จะขึ้นหนาเองนะครับตัวนี้ตัดได้อาทิตย์เดียวเองนะครับ ยาวแล้วนะครับผม โอเคครับจังใดก็ฝาก กดติดตามกอกิตเกษตรบ้านนานะครับ จะมีข่าวใหม่ๆนะครับ สาระดีๆลงใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ทางการเกษตรนะครับ โอเคครับ ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา ได้เอาความรู้ทางการเกษตรไปใส่นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ